ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน
มาถึงช่วงนี้นะครับเรามาพูดคุยกับนักแต่งเพลงเงินล้านนะครับเป็นคนที่นักร้องทั่วประเทศไทยกว้านในการที่จะให้เขาเนี่ยนะครับเขียนเพลงให้รอนานแค่ไหนจะแพงแค่ไหนก็สู้ครับเพราะว่าเขาคือบอยเขมราฐผู้สร้างหญิงลีศรีจุมพลครับผมสวัสดีครับบอยคร
สวัสดีคั
บ
ค
รับผมสวัสดีครับ
เป็น่ยังไง
ะ
แล้วก็สวัสดี
บ้างชีวิต นะฮะตอนนี้เรียกว่าแช่มชื่นและดีขึ้น
ครับผม
นะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาตั้งแต่เพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรโด่งดัง
ครับ
ชีวิตของบอยเขมราฐเปลี่ยนไปขนาดไหนบ้าง
เปลี่ยนไปมากเลยครับอ่าก็ ไม่ค่อยได้นอนฮะเป็นชีวิตที่ <laughs> ชีวิตใหม่ที่ไม่ค่อยได้นอน
คือมีคนติดต่อเข้ามาตลอดเวลา
ทำไมอ่ะ
ครับเพราะต้องต้องทำงานตลอดครับคือ
อย่างเงี้ยเหรอคะ
มีคนโทรเข้ามาแล้วก็ติ๊กติ๊กไว้ในในสมุดโน้ตว่า
อืม
คนเนี้ยต้องขอเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้มันมันคิวยาวด้วย
อ๋อ อ๋อก็คือทำเป็นโผเลยเหมือนไวออเดอร์สั่งของนะ
อ่า
ใช่คือคือแต่งแต่งเสร็จเมื่อไหร่ส่งไปให้เขา
เออ อืม
แล้วก็สามารถที่ได้ตังค์ทันทีนะครับแต่งเสร็จไม่ใช่ว่าแต่งแล้วเก็บแต่งเก็บคือแต่งแล้วปล่อยเลย
อืม อ๋อ แต่งแล้วปล่อยเลย
อ๋อไม่มีสต็อกไม่มีในสต็อก
อ่ะ ครับ
ไม่มีสต็อกอืม
ครับ ประมาณนั้นครับ
เออ
เขาเรียกว่าสถิติหนึ่งอาทิตย์เนี่ยแต่งได้กี่เพลง
อ่า แต่ก่อนแต่ก่อนนะครับวันหนึ่งสามเพลง
โห
แต่แต่ทุกวันนี้เหลือวันละเพลง
เออวันละเพลง
อืม
สมองมันไม่ทัน
อ๋อ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่ออเดอร์มาเนี่ย บอกว่าอยากได้เหมือนหญิงลีไหม
ก็มีครับมี
เป็นแนวนั้นไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ใช่ครับ
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างน้อยบอกอยากได้มันหญิงลี
อ่า
ใช่
เออแต่บอยบอกว่าเดี๋ยวไปคลอดก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน
ไม่เวลาเรา
มันต้องดูนักร้องด้วยป่ะ
ครับเราเราต้องดูนักร้องครับเพราะนักร้องบางคนเนี่ยบุคลิกแบบหญิงลีไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแ
เอ อ เออนั่นน่ะสิ
อ๋อเต้นไม่ได้โชว์ไม่ได้
ต่ว่าอยากได้ อยากได้เพลงหญิงลีแบบหญิงลีแล้วก็ขอลดลงมานิดนึงได้ไหมแบบเป็นน้องๆหญิงลีได้ไหมอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากเพราะหญิงลีก็นางแซ่บมากอะไรเงี้ย
อ๋อ อื
เออใช
มมันต้ององค์ประกอบของนักร้องด้วยต้องเต้นได้ต้องแบบว่าสรีระได้หรืออะไรอย่างนี้
่ เออ
ครับ
มันถึงจะส่งกันใช่ไหม
เออ
ครับผม
เออนะคะเมื่อสักครู่บอกว่าชีวิตเรื่องการทำงานเปลี่ยนไปนะคะต้องทำงานแบบว่าแข่งกับเวลาแล้วก็มีออเดอร์เยอะมามากแล้วก็ชีวิตในเรื่องของความเป็นอยู่สุขสบายนะคะเปลี่ยนไปไหมคะหลังจากที่
เออ ฮะ อืม
ก็
เพลงของหญิงลีเขาโด่งดังขนาดนี้
แต่ก่อนเคยเดินขายเพลงตามบริษัทเพลงครับ
อืม
ทุกวันนี้ไม่ต้องออกไปไหนอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ไม่ต้องแต่งตัวหล่อแต่งตัวหล่อก็คือออกไปรับรางวัลกับไปงานสังคมผู้ใหญ่
อืม อีเวนต์อ่าก็มีอีเวนต์อะไรเงี้ยอ่า
ที่ออกสื่อครับ
อืม
อืม
นอกนั้นก็ใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะอยู่บ้านทำกับข้าวกินอยู่บ้านแล้วก็
อืม นั่งเขียนไป
เขียนเพลงไปบางทีทำจริงนะครับทำกับข้าวอยู่แล้วก็ นึกชื่อเพลงนะเขียนไว้ข้างๆกระทะ
นี่นี่นี่คุณผู้ชมขอยืนยันขอ
แฉ
อันนี้ไอ
ยืนขอแฉก่อน
อันนี้ไอ iPad iPad
อันนี้คือ iPad นะฮะที่เรารู้จักกันดีใน iPad
ของนักแต่งเพลงเงินล้าน
ขอขอบอกเขาช่วยซูมมาหน่อยสินี่คือเนื้อเพลงที่แบบว่าเวลาบอยเขาแบบนึกอะไรออก
คนอื่นอ่านไม่ออกนะ
อ่านออกคนเดียว
<laughs> มีรหัสลับ
เอออันนี้คือเขียนเอาไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
คือบางทีแบบกำลังผัดผัดอะไรอยู่เฮ้ยมันแวบมา
หาปากกาไม่ทันเออหากระดาษไม่ทัน
อ่า
เออ
ครับ
ก็มาเขียนจดลงบนนี้เลย
ใช่ครับ
นี่คือเนื้อเพลงที่เป็น keyword ต่างๆ
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้ด้านนอกเอาเปิดเปิดด้านในคุณท็อป
ด้านในมีอีกเหรอเดี๋ยวเขาดูหน่อย
ดูด้านในคือการผ่านการใช้งาน
นี่มีมีมีกระดาษด้วย
โอ้มีกระดาษด้วยโอ้แต่ละ
ผ่านการใช้งานมาแบบหน้าจอแตกเติกนะ
คือคือทุกอย่างแบบว่าเป็นแบบว่าเหมือน short note หมดเลยอ่ะขออภัยนะฮะถ้าคนดูเนี่ยโอ้โหเป็น short note หมดเลยเล็กๆๆๆอะไรไปหมดเลย
แต่แต่นี่ซูมไม่ได้นะ
เออ
<laughs> เพราะว่าถ้าซูมไปปุ๊บนี่พอดรั่วไหลเลย
นะไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนนี่เก็บไว้เป็นความลับเขา
เออ อันนี้เป็นอุปกรณ์ทำเงินล้านนะ
อ่าใช่ครับครับ
อ๋อเนี่ยเหรอเครื่องนี้เหรอ
ครับก็อัดเสียงอยู่ในนี้ครับ
วิธีการทำไงอ่ะ
อ่าเป็นโปรแกรมทำเพลงที่หลายๆคนสามารถไปโหลดมาได้นะครับ
อืม
ก็ต้องมีความรู้เรื่องดนตรีด้วย
อ่า
อืม
อ่าถ้าถ้าใครไม่มีความรู้เรื่องดนตรีก็แค่อัดเสียงธรรมดาเข้าไปไม่มีจังหวะกลองด้วย
อืมอืม อ๋อ
แต่ถ้าใครได้เป็นดนตรีเครื่องดนตรีนะจะ
แล้วก็เล่นไปตึ๊ดตึ๊ด
มีกีตาร์มีเปียโนอะไรอย่างนี้
อ๋ออะไรเงี้ยแล้วก็ทำทำทำเสร็จ
ครับส่งเป็น
แล้ว
เอ็ม พี สี่ ไปที่ อีเมลของลูกค้า
เป็นไกด์ไกด์ว่า
ครับ
ดนตรีประมาณนี้
กลองแบบนี้นะร้องแบบนี้นะ
อ่านี้อะไรอย่างนี้แล้วก็ส่งไปถ้า
อ่า
ใช่
เกิดว่าเขาเอาปุ๊บก็จ่ายตังค์กันเลย
ก็โอนมาเลยแต่ถ้าบอกว่าเอานะแต่ยังไม่ได้ทำอะไร
อืม
เออ
ภายในหนึ่งเดือน
อ่า
มีคนมาชอบเราก็ขายให้คนต่อไปเลย
อ๋
ปล่อยนะ
ครับมันเป็นสื่อของเราไงครับ
อไม่มี
อื
อืมอืมอืม
อ่า
มนะ
นะฮะแล้วล่าสุดได้เห็นบอกว่าเพิ่งโดนโกงไป
อ่ะ ไหนๆก็แตะเรื่องนี้แล้วเออ
ยังไงคือแบบว่าไปแล้วยังไง
มัน มันไม่ไม่ไม่ใช่โกงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรมากมายนะครับพี่ท็อปแค่เสียความรู้สึกคือ
อืม
สมองของเราแล้วก็เวลาของเรานี่มีค่า
อืมอืม
เราต้องใช้แต่งเพลงทำเพลงให้กับค่ายใหญ่ๆอีกเยอะแยะนะครับ
อืม
อ่าทั้งค่ายเล็กค่ายน้อยคนนั้นคนนี้คนนี้แต่มันจะมีหลายๆคนที่แบบว่าเห็นเราพอจะเป็นที่รู้จักหน่อยอ่ะ
อืม
อยากให้เราแต่งเพลงให้
อืม
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อมัดจำมัดมัดจำก็ไม่ได้นะถ้าเป็นนักแต่งเพลงคนอื่นอ่ะเขาต้องมีมัดจำก่อน
อันนี้บอยไม่ไม่ต้องมาจำ
ไม่เราให้เกียรตินักร้องไงครับให้เกียรติคนที่สั่งงานมา
อ่าอ่าอ่า
แล้วคนที่เกิดเรื่องราวนี้คือเป็นคนในวงการ
ในวงการทั่วๆไปหลายเจ้านี่แหละครับ
อืม
อ๋อหลายเจ้าเลยเหรอ
คือ หลายเจ้า
หลายเจ้าเลยเหรอคือยังไงคือเขาให้บอยทำให้พอบอยทำเสร็จก็ส่งเป็น เอ็ม พี สี่ ไปให้เขาฟังเขาก็ฟังแล้วยังไงต่อ
เขาก็ฟัง เขาก็ฟังเขาก็อ่า บอกว่าไม่ชอบนะแต่งแต่งมาใหม่ได้ไหม
อ้าว อ่าอ่าอ่าโอเค
อ้าว
แต่งมาใหม่ได้ไหมอ่า
เอาก็บางทีแล้วก็เลยมองในมุมของเราก็
โอเคไม่ชอบก็เก็บมา
อ่าโอเคเก็บมา
แล้วก็แต่งใหม่ไปอีก
อ่า
ก็ไม่ชอบอีก
ไม่ชอบอีกอ่า
อ่าผมให้โอกาสสามครั้ง
สามครั้ง
อ่า
พอแต่งใหม่ไปอีกบอกว่าเพลงมันยังไม่เข้าอ่ะ
อืมอืมอืม
คืออยากได้แบบนั้นมันไม่ก็บอกอ๋อผมคงไม่มีความสามารถทำตรงนั้น
เออเออเออ
ผมก็ขอถอนตัวแล้วกันแ
เออ
อ่า
ต่เพลงที่ผมส่งให้คุณฟังทั้งหมดคุณก็ฟังฟรีไปเถอะแต่อย่าเอาไปร้องหรือ
อืม
อืม
ทำการใดๆทั้งสิ้น
อ่า
อืม
เพราะว่าผมมีหลักฐาน
อ่าเพราะมีจดอะไรไว้หมดแล้วอ่
มีหลักฐานการส่งด้วย
ครับ
า
ไงอืม
มีหลักฐานการส่งในอีเมลด้วยแล้วก็มีหลักฐาน
อืม
ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นกระดาษเป็นอะไรเงี้ยเราก็ถ่ายรูปไว้วันที่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมคิดว่าเขาแบบว่าเขาจะแบบว่าเหมือนแบบว่าเหมือนลักไก่เอามันสมองเราไปใช้อะไรอย่างนี้มั้ยทำเป็นบอกว่าเอ้ยไม่เห็นดีเลยแล้วแต่งมาอีกเพลงหนึ่งเพลงสองแล้วก็สึกเก็บไว้
แล้วเอาไปบิดบิดเล็กน้อย
ไม่
เอออะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย
ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ทำเพลงมานะครับยังเลยครับ
ยังไม่เคยมีกรณีนี้
ยังยังยังไม่เคยมีครับแต่ถ้ามีมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรมากมายแค่คุยกันแค่นี้
อืม อืมเพราะคนในวงการด้วยกันทั้งนั้นแหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออ
และคุณคุณจะต้องอายแน่นอนถ้าเกิดว่าความจริงมันปรากฏใช่ไหมขนาดเพลงหญิงลียังเคยมีคนมา
เออ
จะท้าจะจะอะไรนะเขาเรียกว่าจะฟ้องร้องผมกับอาจารย์สวัสดิ์
ว่าไปก๊อปมาไป
ว่าไปก๊อป
บอกไม่บอกว่าเขานั่นแหละเป็นคนแต่ง
อ๋อ
อ่าแล้วฟ้องอาจารย์สวัสดิ์ด้วยที่ทำ
อ๋อ
อืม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 
ดนตรี
อ่า
อ่
อืม
ผมบอกว่ามาเลยแล้วเราฟ้องกลับนี่จะเกิดอะไรขึ้น
า
เออนะเอาให้
เออ
แล้วแล้วเขาก็เงียบไป
แซ่บไปเลย เงียบไป
ก็เงียบไปเลย
เนี่ยปัญหาของนักแต่งเพลงคือ แต่งแล้วจะ
อืม
ลูกค้าจะหาย
ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของของลิขสิทธิ์ทางปัญญาไงซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของความเรียกว่าในช่วงนี้ประเทศไทยเนี่ยก็มีเรื่องนี้กันเยอะขึ้น
ใช่ ตื่นตัวกันใน
ครับ
ตื่นตัวกันเยอะเลยทีเดียว
เรื่องของลิขสิทธิ์เมื่อสักครู่นี้พูดถึงหญิงลี
ครับ ครับ
อืม
นะคะ
ครับใช่ใช่ใช่
เราได้ข่าวมาว่าอาจารย์บอยเนี่ยเคยน้อยใจหญิงลี
จริงเหรอ
จริงเหรอ
น้อยใจไงฮะ
น้อยใจเรื่องอะไรเออ
เขาบอกมาข้อมูลข้อมูลบอกว่าน่าจะเป็นช่วงปีใหม่หรือสงกรานต์อะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ๋อน้อยใจเรื่องที่เขาไม่โทรหาเฉย
เอาเหรอแล้วคุณไมคุณหญิงลีต้องโทรหาคุณบอยอะไรไง
เออ ไม่ คือถ้าเกิดว่าไม่เคยโทรหากันเลยผมก็จะไม่ไม่คิดน้อยใจไม่คิดอะไรนะ
อ่าอ่า อ่า
เออ
แต่ว่าตอนที่เขาได้เพลงไปอ่ะตอนที่ซ้อมอ่ะเขาจะโทรมาผมซักผ้าอยู่ก็โทรมามาร้องเพลงให้ฟังอ่ะผมบอกไม่ไม่ไม่ว่างนะทำงานอยู่ผมทำกับข้าวอยู่ก็โทรมาอาจารย์ฟังหนูหน่อยฟังหนูแป๊บนึงหนูร้องถูกไหมหนูร้องดีไหม
อืม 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 อืมอืม
เออ
แล้วก็โอเคฟังก็ฟังนะพอจบเที่ยวนึงแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนะวันหลังค่อยค่อยนั้นใหม่ตอนนี้ยังไม่สะดวกจริง
อืมอืม
เออ
อ่าหล่อนก็วางสายไปแล้ววันหลังก็โทรมาอีก
เออ
อ่าโทรมาจนเพลงออกไปแล้ว
อืม อ่าอันนี้พูดถึงตอนนี้ยังยังไม่ดัง
อ่า อ่าตอนนั้นเพลงยังไม่ออก
ตอนนี้อันนี้เท้าไฟยังไม่
ไม่
ซ้อมอยู่
ออกอ่าซ้อมอยู่อ่า
ออก
คราวนี้พอเพลง เพลงออกมาปุ๊บแล้วก็เริ่มติดชาร์ตแล้วก็ยังส่งข้อความหาอาจารย์บอยติดชาร์ตขึ้นนั้นขึ้นนี้นะ
อืม
เออ
อ่า
อืมอืมอืม
แล้วก็โทรมาบ้างว่าดูหนูนะหนูจะออกช่องนั้นช่องนี้ก็โทรมา
อ่า
เอออ๋อเป็น
อ่า
แล้วพอพอเพลงมันดังปุ๊บ
เออ
อืม
ไม่โทรมาเลยปีใหม่ก็ไม่มีวาเลนไทน์ก็ไม่มี
หายไปเลย ไม่ ไม่มี
เออ
อ่าสงกรานต์เทศกาลทุกอย่างนะไม่มีเลย
สงกรานต์ก็ไม่มี เออหายไปเลย
เออ
อ่าคราวนี้เราก็เกิดความน้อยใจ
เออ
พอพอตอนหลังมารู้ความจริง
เออ
ว่า
ว่าแม้กระทั่งเวลานอนยังไม่มี
เออ
เพราะความดังไงความดังทำให้เราห่างกันแต่ว่าในใจลึกๆน้องเขาอะไม่มีอะไรไม่
อืม
อืม
ได้คิดอะไรเลย
อืม
เราก็เลยเคลียร์กันตรงนั้นเลยเมื่อวานนี้เลย
อ๋อ
อ๋อ
คือน้อยจะ
เมื่อวานนี้เลย
คือปกติโทรหาน้องโทรหาไงพอพอน้องไม่มีเวลาปุ๊บ
นอย เออ
บางบางทีบางทีมาสะกิดอย่างเงี้ยแล้ว
แอบงอน
อืมอืมเออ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 
อะไรหญิงลีอะไร
เออแต่ว่าเมื่อวานนี้หายงอนไหม
ฉันงอนงอนอยู่หาย
เออ
หายงอนไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวเมื่อวานนี้ตอนนี้เขาติดต่อไปบอกว่ายังไงคือจะจะซื้อรถให้เนี่ยเรารู้ไหมหรือยังไงคือน้องแสดงความเจตจำนงว่าจะซื้อรถเป็นการตอบแทนบุญคุณของอาจารย์บอย
เออ
อ๋อเขาบอกบอกครับบอกเมื่อเมื่อเมื่อสองเดือนมานี้เองฮะสองสองเดือนมานี้
เขมราฐ เออ
เออเขาบอกกันแล้วยังไงเออความรู้สึก
ตอนนี้เขาโทรมายังไงเออเขาบอกไงเออ
อ่าไปไปเจอกันที่บริษัท
แบบ อือฮะ ค่ะ
แกรมมี่เหรอ
อ่าแล้ว ครับเราก็ได้คุยกันเขาก็ถามว่าแล้วมายังไงเนี่ยก็บอกว่านั่งแท็กซี่มาพี่ไม่มีรถหรอก
อืม อืม อืม
เออแล้วเขาก็เก็บข้อมูลไว้พอวันหลังเจอกันอีกก็ถามอีก
อ่า
อืม
ไปรับรางวัลอะไรไม่รู้ตอนนั้นอ่า
มาไง
อ่าก็ถามอีก
จะ recheck ไงว่าตกลงมีรถจริงหรือเปล่าไง
เออเออ
ก็บอกว่า
เออ
มาแท็กซี่
อืม
ไม่มีรถหรอกอืมเขาก็เลยเอางี้แล้วกัน หนูอ่ะตอบแทนผู้มีพระคุณมาเยอะแล้วทุกคนอาจารย์สวงสวัสดิ์พ่อแม่หนูพี่น้องหนูทุกคนมีความสุข
อืม
happy หมดแต่
อืม
คนที่หนูจะลืมไม่ได้ก็คืออาจารย์บอยเขมราฐ
อืม
ถามกี่ทีกี่ทีก็บอกไม่มีรถ
อืม
เอางี้หนูซื้อรถให้ก็แล้วกัน นี่
ฮะพูดอย่างนี้เลยตกใจไหม
แล้วตกใจไหมพอเขาบอกว่า เดี๋ยวซื้อรถให้อ่ะ
อ่าเราเราก็เฉยๆเราไม่เชื่อขนาดโทรหายังไม่โทรหาเลย
เออแล้วอยู่ดีจะมาแอลแบบว่าจะซื้อรถให้มัวหรือเปล่า
อ๋อตอนแรกไม่เออ
เนี่ยเราเราเรียนจิตวิทยามาเยอะไงเป็นนักแต่งเพลงต้องมีความรู้เรื่องนี้ก็เลยเฉยๆ
อืม อืมอืม
อ่ะ
ก็บอกโอ้ อ้าวเหรอซื้อเหรอเออ
เออเออเออเฉยๆนะนึกว่าพูดเล่นๆ
เออคือไม่ได้คาดหวังไง
ฮะ ครับ
เออ
ไม่ได้คาด
ครับพอคราวนี้อาจารย์สวัสดิ์มาพูด อาจารย์สวัสดิ์พูดกับผมแบบนี้นะผมคิดว่าอาจารย์ต้องไม่โกหกนะแต่บอกโอ้ยเขาสิบ่ตัวตัวดอกเขาบ่ตัวดอก
อืม
เออ
หญิงลี่ซื้อให้อีหลี ตั้งแต่นั้นมาผมก็เริ่มมีความหวัง
อืมอืมมีความหวังเออเพราะอาจารย์สวัสดิ์มาการันตีนี่
ความหวังว่าจะต้องได้รถนะ
เออ
อ่า
เออ
ก็เลยถามถามอาจารย์สวัสดิ์ว่า ตกลงอ่ะถ้าซื้อสดน่ะเอานะแต่ถ้าดาวให้อ่ะผมไม่เอาเพราะว่าผมอยู่อย่างเงี้ยผมไม่มีหนี้อ่ะ
อืม
เออ
มันมันมันมีความสุขแล้ว
ดีกว่าใช่ไหม
เออมีความสุข
เออ
อ่าเขาก็เลยบอกว่าไม่หรอกเขาซื้อสดให้เลย
โอ้โ
เหรอ
เมื่อวานเอาเอาแค่บัตรประชาชนไปยื่น
ห นี
ได้เล่ยได้รถเลย
นะฮะ
เออ
นี่แล้วเมื่อวานนี้ความรู้สึกยังไงบ้างพอมาเจอกันมาเห็นรถของจริงเห็นหญิงลีเออ
โอ้มันไม่ใช่ราคาถูกๆนะ
ครับครับ
มันต้องหลายแสนนั่นน่ะ
นิสสันเนวาร่านี่ปาเข้าไปเจ็ดแสนป่ะเจ็ดแสนกว่าป่ะ
ประมาณประมาณหกแสนเนี่ย
เออ
หกแสนแบบอืมนะฮะนะฮะ
เจ็ดแสนนี่แหละ
เออ
การที่แน่ๆเลยนะครับก็คือพอเมื่อวานนี้รับไปนี่เห็นบอกว่าพาคุณแม่ไปนั่งเจิมด้วย
ครับ
เออ
ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวตอนเย็นนี้ผมจะไปให้อาจารย์สวัสดิ์นั่งอีกคนนะ
อ๋อ
และและค่อยค่อยไปเที่ยวอีสานกับแม่
อืมแล้วแล้วคนซื้อได้นั่งหรือยังคะ
อืม
คนโอ้คนซื้อนั่งแล้วครับถ่ายรูปเรียบร้อย
อ๋อป
อ่า
ลื้มใจกับลูกศิษย์คนนี้มาก
เออยังไงบ้าง
ปลื้มใจครับที่เขา ที่เราไม่ไม่เสียแรงที่ว่าเอาเพลงดีๆให้เขาแล้วก็ความสามารถเขาทำตรงนี้ได้ และหลายคนนะครับที่มีประสบความสำเร็จ
อืม
โด่งดังไปแล้ว แต่ก็ลืมบุพการีลืมพ่อลืมแม่ลืมครูบาอาจารย์มีครับหลายๆคนเลยแต่หญิงลีได้พิสูจน์แล้วทุกวันนี้ว่า
อืม ฮะ
พ่อแม่เธอครอบครัวของเธอทุกคนมีความสุข happy จากเคยลำบากก็สบายกันหมดนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกคนก็
อืม
มีรอยยิ้มครับ คนให้มีความสุขคนรับมีความสุขแล้วก็คนเห็นทุกคนก็มีความสุขด้วย
อืม ฮะ อืมนะครับต่อจากนี้ไปจะกดดันขนาดไหนโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นงานของหญิงลีโดยตรงเลยนะ
ใช่
เออเพราะว่ามันประสบความสำเร็จอย่างมากมายแบบสุดๆอะของวงการเอาเป็นว่าในช่วงสิบปีมันไม่มีเพลงแบบนี้แล้วเพลงนี้มันปี๊ดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างนี้เลยอ่ะเออ
อ่า ครับ ผม ไม่กดดันเท่าไหร่ครับถ้าอยู่คนเดียวแต่ว่าถ้าอยู่ต่อหน้าคุณตีกิตธมัสเนี่ย
อืม
แกคำพูดแกสารพัดเนี่ยแบบมาบีบหัวใจเลยเลยเฮ้ยต้องได้นะต้องได้ต้องอะไรเงี้ยแต่ก็ผ่านเรียบร้อย
เออ
กับกับเพลงที่
เรียบร้อย
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดอ่า
กำลังจะออกครับ
อ๋อ
เป็น อะไรที่ลงตัวกับหญิงลีมากแล้วก็ผม
อืม
จากที่เคยเครียดมาก็โล่งสบาย
เพราะว่า
เห็นบอกว่ายังคงเป็นเพลงเกี่ยวกับเรื่องราวของโทรศัพท์อยู่
ใช่รอลุ้นอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
เออเป็นยังไงบ้างแต่ว่าคุณบอยแก้การันตีว่าเป็นเพลงที่ลงตัวมากขึ้นเพราะว่าอย่างขอใจเธอเนี่ยเหมือนแบบว่ามันเพลงส่งส่งไปเพราะตอนนั้นหญิงลีแบบเขาเรียกว่ายังไม่มีตัวตนยังไม่มีอะไรแบบว่าเป็น
ใช่ครับ
เพลงปิดอัลบั้ม
เอออะไร
ครับ
ด้วย
อย่างนี้
เป็นเพลงเป็นเพลงที่แต่งไว้นานแล้ว
อืม
อืม
ไม่รู้จักหญิงลีแล้วก็ไม่ได้แต่งตั้งใจแต่งให้หญิงลี
เออ
อืม
ครับแต่ผมคิดว่าเพลงเนี้ย ถ้าหญิงลีเอาไปร้องอ่ะตั้งแต่วันแรกที่ฟังเขาร้องเสร็จนะ master นะผมว่าเพลงนี้จะต้องดังแน่แต่ไม่คิดว่าดังขนาดนี้ไง
อืม
อืม
แล้วเราคิดว่าเออต้องมีคนรู้จักบ้างแหละเนี่ย
อืม
อืม
อะไรเงี้ยแต่บังเอิญว่าโอ้โหตอนนี้ร้อยจะห้าสิบล้านวิวแล้ว
อ่า
โอ
โอ้โหนะฮะอ่ะ
้ ทำลายสถิติเลยจริงๆ
นะครับโอเคนะครับดังนั้นนี่ก็คือเรื่องราวที่เรียกว่าเพลงพลิกชีวิตและก็เปลี่ยนชีวิตไม่ได้เพียงแค่นักร้องนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังในภาคของนักแต่งหรือว่าอาจารย์นักเรียบเรียงเสียงประสานก็ได้รับอานิสงส์เหล่านี้ไปนะครับแล้วก็เชื่อแน่นอนว่านี่จะเป็นกำลังใจสำคัญครับที่ทำให้เขาได้พัฒนางานของตัวเองสู่เส้นทางของความประสบความสำเร็จของอาชีพในฝันก็คือการเป็นนักเขียนเพลงสร้างความสุขให้กับคนทั่วประเทศไทยบอยเขมราฐครับขอบคุณมากๆครับบอย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสักครู่หนึ่งติดตามรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดกันต่อครับวันนี้พวกเราทั้งหมดลากันไปก่อนพรุ่งนี้เจอกัน สิบสามนาฬิกาสำหรับคอคนข่าวลูกทุ่งกับข่าวลูกทุ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ